Foodplanet ร่วมกับ ทีมงานป้าสั่งยาสอน เสนอ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ ชิมหมดชาม สนับสนุนโดย โครงการบ้าน The Touch จักรยาน แอล เอ Bicycle สตาร์มานใส่ใจทุกรายละเอียดงานครัว รองเท้าแพน สายการบิน แอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ ห้าสิบ ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง
มีความสุข อืม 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 เนื้อนุ่มพอมีมันแทรกอยู่พอให้ชุ่มลิ้น อืม อุ๊ยอุ๊ยตายเสียกริยาเสียกุลสตรีหมดค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการชิมหมดชามวันนี้แตงโมจะพาคุณผู้ชมไปชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรบิ๊กสุที่โด่งดังมากว่า หกสิบ ปีค่ะเขาบอกว่าร้านนี้ร้านเด็ดร้านดังมากๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วตามแตงโมไปเลยค่ะแต่เราต้องแถวตรงนิดนึงนะคะพร้อมหนึ่ง สอง สามแถวตรง ขวา หัน หน้าเดินซ้ายขวาซ้ายตะละเตะจึงเตะจึงเตะจึงตะละเตะจึงเตะจึงเตะจึงตะละเตะจึงเตะจึงเตะจึง
ชิมหมดชาม ชิมหมดชาม ชิมหมดชามชิมหมดชาม
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายสวัสดีค่ะตอนนี้มาถึงแล้วนะคะสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรบิ๊กสุค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นร้านที่เด็ดร้านที่ดังมากๆที่แตงโมตามมาชิมหมดชามแม้แต่ได้กลิ่นน้ำหอมแบบนี้ค่ะสมแล้วค่ะที่ร้านนี้เขาดังเพราะตอนนี้เนี่ยได้กลิ่นของเครื่องเทศยาจีนนะคะของน้ำซุปเตะจมูกอย่างแรงเลยเดี๋ยวเราเข้าไปตามหาเจ้าของร้านเพื่อจะพูดคุยประวัติความเป็นมาแล้วก็อาหารจานเด็ดของร้านนี้กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมตามมาเลยค่ะ ลุงจ๋า
อ่าสวัสดีครับจ้า
หนูว่าตามหาเจ้าของร้านนี้จ้ะลุง
จ้าจ้า
ท่านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อ๋อคุณลุงเจ้าของร้านแหม
ใช่
ยังหล่ออยู่เลยเขาบอกว่าขายมาหกสิบกว่าปี
ใช่ครับ
หล่อขนาดนี้
ครับ
ใช่เลย
ใช่
ชื่ออะไรคะคุณลุงคะ
สง่าครับสง่าลุงชื่อสง่าครับ
คุณลุง คุณลุงสง่านะคะ
ครับ
ก็เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรนะคะบิ๊กสุค่ะคุณลุงคะ
ครับ
ร้านนี้นะคะแตงโมได้ข่าวมาว่าเปิดมายาวนานแล้ว
ใช่ครับหกสิบกว่าปีแล้วครับ
หกสิบกว่าปี
ครับลุงรับช่วงมาจากคุณพ่อคุณแม่ครับฮะช่วยคุณพ่อคุณแม่มาตลอดนะฮะ
อืม ตั้งแต่เด็ก
ครับ
หนุ่มวัยรุ่นจนตอนนี้วัยเก๋าอ่า
ครับ ไป ครับ
นะคะแล้วสูตรนี้เป็นสูตรของใครคะ
ของคุณพ่อคุณแม่ที่ ทำมาก่อนนะ
อ่าคุณลุงคะแล้วส่วนใหญ่อะค่ะเมนูที่ลูกค้ามาแล้วต้องสั่งบ่อยๆเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็มีชิ้นเปื่อยไส้นะฮะ
ชิ้นเปื่อยไส้
ครับ
นะคะเป็นเกาเหลาหรือว่าเป็นเส้นคะ
เป็นเกาเหลา
ทำไมเขาถึงสั่งเมนูนี้เป็นพิเศษคะคุณลุง
เพราะว่าไส้อ่อนนี้ของเราไม่เหมือนที่อื่นนะ
ไม่เหมือนที่อื่นด้วยเดี๋ยวต้องตามไปดูแต่แตงโมสงสัยอยู่อย่างเดียวค่ะยังคาใจคุณลุงชื่อคุณลุงสง่าแต่ทำไมร้านนี้ถึงชื่อก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรบิ๊กสุล่ะคะคุณลุงคะมันมีที่มายังไง
ครับ ก็อย่างนี้คือท่านภิกษุเนี่ยมาทานตั้งแต่ท่านเป็นยังเป็นหนุ่มนะฮะเป็นนายทหารหนุ่มจนกระทั่งท่านจะเป็นผบทบนะฮะ
ค่ะ ยังเป็นหนุ่มเลย ค่ะ
ในระหว่างท่านที่กำลังจะเป็นผบทบเนี่ยนักข่าวก็ติดตามตัวท่านตลอดฮะ
ติดตามตลอดเลยค่ะ
ท่านมาทานบังเอิญเจอเพื่อน
อ่า
แล้วเพื่อนก็นั่งทานอยู่เป็นกลุ่มเลยนะเพื่อนเพื่อนท่านอ่ะแล้วก็ยกขึ้นมาทำความเคารพท่านว่าเจ้าของร้านอ่าเจ้าของร้านมาแล้ว
ค่ะ อ๋อ ตะเบะแบบนี้เหรอคะ อ่า ค่ะ
แล้วนั่นแล้วหลังจากนั้นน่ะนักข่าวเลยเขียน เป็น
ว่าเป็นเจ้าของร้านก็คือท่านบิ๊กสุนั่นเอง
อ่า ใช่
ก็เลยได้ชื่อนี้มาแล้วก็โด่งดังมาจนทุกวันนี้เลยนะคะ
ครับ ครับครับ
อย่างนี้ได้กินน้ำหอมแบบนี้แตงโมทนไม่ไหวแล้วอยากจะเข้ามานะคะล้วงเคล็ดลับว่าร้านนี้เนี่ยเขาทำอย่างไรเขาเลือกเนื้อยังไงนะคะใช้เส้นยังไงต้มน้ำซุปยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปนะคะสอบถามเคล็ดลับจากคุณลุงสง่ากันเลยค่ะ แหมหนูก็นึกว่าลุงกับชื่อบิ๊กสุซะอีก
ไม่ใช่
ชิมหมดชาม
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้แตงโมก็ได้บุกถึงฐานบัญชาการค่ะของคุณลุงสง่านะคะคุณลุงสง่าคะ
ครับ
มีเคล็ดลับยังไงบอกแตงโมให้หมดให้สิ้นเลยค่ะ
อ่าได้ได้คือก่อนอื่นเนี่ยเราจะหุงต้มเราต้องมีน้ำใช่ไหมอ่าน้ำซุปก่อนคือน้ำซุปเนี่ยเราก็ใส่ใส่ให้พอดีพอดีนะเพราะเราจะได้ใส่ถ่วงเนื้อสามชั้นพื้นท้องเนี่ย
อ่า มีน้ำซุปก่อนค่ะ อ่า จะได้ เพราะว่าอะไรคะเนื้อส่วนนี้มันมีความพิเศษกว่าเนื้อส่วนอื่นยังไงคะคุณลุง
เพราะว่า เนื้อส่วนนี้คือเนื้อพื้นท้องเนี่ยมันหอมนุ่มนะ
ค่ะใส่น้ำใส่น้ำไปประมาณพอดีพอดีจากนั้นค่ะเวลาจะทำน้ำซุปนี่ต้องรอยังไงคะทำยังไงบ้าง
อ่า รอพอให้มันใกล้จะเดือดก่อนช้อน
ให้จะเดือดก่อน
อ่าแล้วก็ถ่วงเนื้อลงไปใส่เครื่องในขอบกระด้งนี่ลงไป
ค่ะ อันนี้ก็มีขอบกระด้งมีอะไรอีกคะในจานที่หนูเห็นเยอะ
อ่าใส่ ใส่ม้ามนี่ลงไปแล้วก็มีลิ้นลงไป
มีม้าม มีลิ้นโอ้ลิ้นเบิ่มเลยค่ะ
แล้วก็จะมีจะมีเอ็นที่อยู่ในนี้นะที่
ค่ะ
ซึ่งต้มตั้งแต่เช้าตีห้านี่ยังไม่เปื่อยเลยแข็งโป๊กเลยเนี่ยใส่ไปเลยเพื่อเราต้องการเอาน้ำซุปที่มาขาย
อ่า อ่า อ๋อก็คือจะเป็นน้ำซุปเนี่ยความหอมของน้ำซุปคือมันจะมาจากเนื้อทั้งหมดตรงนี้ด้วยค่ะ
นะให้หอม อ่า จากเนื้อทั้งหมด แล้วหลังจากนั้นแล้วมันเดือดเรียบร้อยแล้วเราช้อนฟองออกเครื่องเทศยาจีนนะฮะ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวแตงโมดูนิดนึง
เช่นอบเชย
อันนี้เหรอคะอบเชยเพิ่งเคยเห็นอ๋อจะเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็โป๊ยกั๊กจะเหมือนดอกไม้แบบนี้
โป๊ยกั๊ก นะฮะ อ่า แล้วก็จะมีเครื่องพะโล้
นะคะ
แล้วเนี่ยคือวิธีการคือเราจะใส่ ใส่ทั้งกระเทียมสดนะที่เราที่เราตำมาแล้วหรือจะบดมาแล้วนะ
มี มีกระเทียมสด ค่ะ ค่ะ
พร้อมด้วยเกลือป่น
พร้อมด้วยเกลือป่น
นะฮะ
นะคะ
จะคลุกให้ดูนะฮะคือส่วนผสมหม้อหม้อของลุงใหญ่ลุงก็ใส่เยอะนะ
อ่า ใส่เยอะหน่อย
อย่างอบเชย
มีอบเชย
นะโป๊ยกั๊กเข้าไป
โป๊ยกั๊ก
อ่าแล้วก็จะมีเกลื้อป่นผงพะโล้นะ
โอ
แล้วก็
ใส่ อ่า
คุกคุก คุกคุกกัน
ขนาดยังไม่ลงไปในหม้อค่ะกลิ่นยังหอมเตะจมูกแตงโมขนาดนี้
คุกคุก แล้วก็เอาผ้าดิบเนี่ย
อ๋อ
ผ้าดิบเนี่ย ห่อ
ใส่ผ้าห่อใช่ไหมคะ
อ่าใส่ผ้าห่อแล้วก็
ห่อทำไมคะคุณลุง
ห่อเพื่อไม่ไม่ให้มันหลุดออกไปในหม้อเนี่ยมันมันจะเกาะเป็นก้อนอย่าทำให้หม้อมันไหม้
อ๋อ จะทำให้น้ำไม่ใสด้วยใช่ไหมคะ
เราก็อยู่ ใช่ใช่แล้วก็ห่อห่ออยู่ในผ้า
อ๋อ
ใส่ไปนะฮะใส่ไปแบบนี้นะนะ
ใส่ไปแบบนี้อ่า
พอมันเดือดได้ถึงที่
ค่ะ
นะ เดือดได้ถึงที่
เราก็ใส่เนื้อลงไป โอ้โห ในหม้อนี้นะคะเรียกได้ว่ามีครบทุกอย่างเลยจริงๆแล้วเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงคะคุณลุงคะ
ก็ประมาณประมาณห้าชั่วโมงนะพอต้มเราก็ต้องเติมด้วยซีอิ๊วดำ
พอน้ำใกล้ๆหอมนะคะจะมีกลิ่นออกมาเลยตามด้วยซีอิ๊วดำอ่าจะใส่ซอสปรุงรส
ฮะเติมด้วยซีอิ๊วดำ ตา อ่า พวกเขาเนี่ยขวดหนึ่งเพราะหม้อมันใหญ่
นะคะ ขวดหนึ่งด้วย อ๋อ
นะ จนกระทั่งมันเรียบร้อยแล้วเราก็ปรุงแต่งขายได้เลย
กลิ่นนี่แบบว่าไปเรียกลูกค้าถึงฝั่งนู้นแล้วลุงคะจะบอกว่าหอมมากๆเลยส่วนของน้ำซุปแล้วก็เนื้อทั้งหมดนะคะแอบจะเห็นตรงนี้นิดนึงค่ะคุณลุงคะมีไส้
ได้ครับ เวลาลมมัน ใช่
ปกติไส้ที่อื่นเนี่ยทานไม่ค่อยได้ค่ะลุงจะมีกลิ่นเหม็นนะคะไส้ที่นี่เนี่ยมีเคล็ดลับยังไงบ้างคะ
ใช่ คือเราจะต้มเสร็จแล้วนะฮะเราก็มาเคี่ยวใหม่นะใส่กระมังนี้มาเคี่ยวใหม่แล้วก็ใส่เครื่องเทศยาใส่น้ำตาลน้ำตาลปี๊บนิดหน่อยเพื่อให้มันมีกลิ่นหวานนิดๆ
ค่ะ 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 แล้วเวลากินไส้พวกนี้ปกติเวลากินกินน้ำตามไปเนี่ยมันเหมือนจะมีไขมันติดที่ปากค่ะคุณลุงตรงนี้เป็นไหมคะ
แต่ ของคุณลุงไม่เป็นนะของลุงได้ไปเคี่ยวออกออก
ไม่เป็น อ๋อการเคี่ยวไส้
เคี่ยวไปแล้วก็ช้อนไขออก
อืมแล้วอย่างลูกชิ้นล่ะคะลูกชิ้นคุณลุงทำเองหรือเปล่าหรือไปซื้อมา
ลูกชิ้นนี่ของบ้านน้องก็ทำนะคือลูกชิ้นเรานี่ใช้เนื้อส่วนสะโพกนะเครื่องบดเครื่องตี
ค่ะ
เราจะค่อยๆเอาน้ำแข็งนี่หยอดใส่มันมีทั้งเกลือมีทั้งกระเทียมมีทั้งพริกไทยมีทั้งผงชูรสเนี่ยต่างๆเนี่ยเวลาบดเสร็จแล้วมันจะมาปั้นเป็นลูกๆเพราะ
ค่ะ ทำไมเราต้องใส่น้ำแข็งคุณลุงมันร้อนเหรอคะ
เพราะเรา เพราะไม่ไม่ใช่ฮะเพราะให้มันมีน้ำอยู่ในเนื้อนะเรากัดลูกชิ้นเนี่ยนะกัดไปเปาะเนี่ยมันจะมีน้ำออกมาน้ำมันมันเป็นเป็นรูๆอ่ะ
มหัศจรรย์ นี่แหละค่ะความอร่อยสุดเด็ดเคล็ดลับนะคะกับดังเปาะเปาะเปาะขบเปาะขบเปาะขบเปาะกันเลยลูกชิ้นคุณลุงและที่ตั้งอยู่ในหม้อหอมๆเนี่ยคืออะไรคะ
ครับ อันนี้เนื้อสามชั้นนะฮะ
เนื้อสามชั้น
ฮะเขาเรียกว่าเนื้อสามชั้นบางร้านเขาเรียกว่าโกเบนะฮะ
แล้วอย่างจานนี้นะคะสงสัยจังเลยมันเป็นแผ่นๆอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้คือลิ้นนะฮะลิ้นวัวนะฮะลิ้นวัวที่ว่าเราตุ๋นต้มเสร็จแล้วเราก็
อ๋อ
หั่นเป็นชิ้นๆอ่ะ
ลิ้นวัวรสชาติมันจะเป็นยังไงคะทำไมคนเขาถึงชอบทานลิ้นวัวกัน
ลิ้นวัวนี่มันต้องแบบ เปื่อยนุ่มนะหอมฮะเพราะว่ามัน
ค่ะ
เนื้อมันละเอียดกว่าเหมือนกับไอ้พวกที่ทำสตูลิ้นน่ะนะมันเปื่อยนุ่ม
อ๋อ อ๋อ แล้วอย่างหม้อนี้ล่ะคะ
นี่เขาเรียกเอ็นเอ็นแก้วตุ๋นนะฮะ
อื ม
เอ็นแก้วเนี่ยที่เราต้มมาจากในหม้อเนี่ยเดี๋ยวผม
ที่คุณลุงบอกว่าต้มนานๆหลายชั่วโมง
นั่นแหละมัน ไม่ค่อยเปื่อยนะฮะเดี๋ยวผมฟักกันอยู่ในหม้อนี้ให้ดูนะฮะมันต้มมาตั้งแต่เช้าแล้วฮะตอนนี้สี่โมงแล้วมันยังไม่เปื่อยเลยเนี่ยมันเป็นข้อข้อเส้นเส้นเนี้ยถ้าเปื่อยนี่แข็งแน่แข็งโป๊กเลยฮะ
เนี่ยคะเนี่ยคุณผู้ชม แต่เห็นว่าตอนนี้ตรงนี้ยังดูเหนียวอยู่เลยยังแข็งอยู่เลยนะคะ
จนกระทั่ง
แต่ในหม้อเนี่ยดูแล้วแบบมันนุ่มมากเลยนะคะคุณลุง
เราจะไปเคี่ยว ครับเราต้องไปใช้เวลาเคี่ยวนุ่มอยู่ภาย
โอ้โห
ข้างนอกอีกทีนะฮะ
ค่ะ
ใส่กระมังหรือใส่กระทะก็ได้
เอามาเอามาตุ๋นอีกทีหนึ่งอืมนะคะ
อ่ามาตุ๋นอีกทีหนึ่งมาปรุงแต่งให้หอมและนุ่ม
เพราะว่าเอ็นแก้วนะคะเป็นส่วนที่หลายๆคนเนี่ยชอบกินมากเลยเพราะว่ากัดไปมันจะนุ่มๆนี่ก็คือเป็นส่วนผสมทุกอย่างค่ะที่กว่าจะออกมาเป็นนะคะอาหารรสชาติจานอร่อยนี่ก็คือเป็นส่วนผสมทั้งหมดค่ะเดี๋ยวในเบรกหน้าแตงโมจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูค่ะว่าวิธีการทำออกมาเป็นแต่ละชามแต่ละชามนั้นมีวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวสักครู่ค่ะ
ครับ